เปิดจังไหนครับ เท่าไหร่ก่อน ห้วยสองตัวนี่ โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งงัวไทยกี่บ้านเฮา แม่ลูกลูกผู้แม่ท้องแล้ว ท้องแล้วเด้พี่น้องนี่นี่ลูกเพิ่นนั่นแม่เพิ่นสมาคือคือกันแท้ลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่โอ้ยงัวแนวนี่เอาไปต่อยอดพี่น้องเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายปล่อยในทง ออกลูกแล้วจังหูว่ามีท้องเพิ่นว่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามเมืองในบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เสาร์วันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะที่สอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ คือคักตาเสาเลยพี่น้องเดินทางมาถึงกับฝ่าวทายทำเลยมื้อนี้พี่น้อง <laughs> พาพี่น้องเบิ่งงัวงามเลยเนาะพี่น้องเนาะไปชมกันไปขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำงัวงามสายพัฒนาพี่น้อง ของในห้อยบ่ครับ
ครับ
ขออนุญาตครับผม
ครับ
แม่สาวบ่ฮึ หรือแยกลูกมา
เอ่อ แม่สาว
สาวท้องแรกอ๋อ
ท้องท้อง ท้องสิ สิเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับ
อ๋อสาวท้องแรกสิเข้าเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเนาะ
เอ่อ เพิ่นเป็นลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก
อ๋อสาย ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะสายเพิ่น
ท้องท้องซูเปอร์เอ็กซ์
ใส่เจ้าซูเปอร์เอกไว้โอ้ใส่ครับซูเปอร์เอกไว้พี่น้อง
ครับ
พูดอ่ะย่าว่าลาดต้นโตที่ดีสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องสายพอดังแล้วก็ใส่พอดังไว้ท้ายสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโดยประมาณนี้พี่น้องเบิ่ง
ร้อยร้อย ร้อยห้าสิบบวกลบบ่เกินสองเซนครับ
อ๋อหนึ่งร้อยห้าสิบบวกลบเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่า
เจ็ดแปดบ่ขาดอะครับ
โอเคพี่น้องเบิ่ง เจ็ดเดือนเนาะท้องแล้วเจ็ดเดือน
ครับ หกเดือนกว่าสิเข้าเจ็ดเดือนครับ
โอ้ครับผมเปิดทั้งไหน
สี่หมื่นเก้าพันครับ
สี่หมื่นเก้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงัวสายพัฒนางัวงามเพิ่นนี่พี่น้องเบิ่งรอบตัวสูง ใหญ่ยาวงามสายพัฒนาลูกพอดัง เชื่องเนาะเชื่องคักพี่น้องงามเบิ่งตนโตเพิ่นเบิ่งเต็มโตน้ำไตดีดีพี่น้องสุดยอดเลยหน้าตาเพิ่นสายพัฒนาสายพอดัง ท้องแล้วหกเดือนกว่าสิเข้าเจ็ดเดือนใส่เจ้าซุปเปอร์เอกไว้พี่น้อง สี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้เนาะสี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้อ่ะผู้ใดสนใจพี่น้องงัวงามเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
ศูนย์สี่เก้าห้า
ศูนย์สี่เก้าห้าเพิ่นมาจาก
เอ่อ จตุครับ
จตุรพัฒน์พิมานเฮาพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดสี่สิบเก้าเด้อพี่น้องงัวตัวนี้เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายพัฒนาได้เลยสวยเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผมผู้ใดสนใจพี่น้องฝ่าวโทรมาหาเพิ่นงามเบิ่งเต็มโตพี่น้องตัวแรกเปิดคลิปตัวแรกงามๆพี่น้อง
ครับ ครับ
อ่ะไปเบิ่งอีก
ลำตัวยาวดีครับ
เนาะน่าเงาดี
โคตรจัด
ครับผมเชื่องเชื่อง ขออนุญาตครับผม แม่ลูกบ่เฮ้อ
ครับ
แม่ลูกเนาะครับเนาะ
ผู้ใดบุครับ
โอ้บ่นึกว่าของของคุณ โอ้บ่ครับผมวันมา ตอนนี้ของผู้ใดเนาะนี่ของห้อยปีวะนี่
บ่ของไอ้อัดโอ้ยอัดนี่นี่
แซโอ้นี่บ่ โอ้บ่ครับผม ขออนุญาตครับผม อ่า หัวงามแม่สาวอยู่เนาะ แม่สาวงามงามพี่น้องต้นโตเพิ่นพี่น้องผู้ใด อ่ะงามอีหล่ะเชื่องเชื่อง <laughs> เห็นกล้องสู่กล้องคักตนโตดีดีพี่น้องอ่ะสายใดขึ้นคำนี่ เค เอฟ สามหนึ่ง ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง แข้งขาตนโตพี่น้องท้ายสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกเลยพี่น้องเบิ่งแข้งขาหน้าตาตนโตเพิ่นเปิดเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้าสิบเก้า สาวอยู่เด้พี่น้องสาวงามๆพี่น้องตนโตแข้งขาดีดีพี่น้องน้ำไตเบิ่งพี่น้องตนโตสุดยอดเลยพี่น้อง งามงามของเพิ่นพี่น้องเบิ่ง <laughs> ตัวนี้เพิ่นหวงลูก อ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นป๊าดเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องงามครับพี่น้องพูดอ่ะ เบิ่งพี่น้องงามคัก อ่ะห้าสิบเก้าเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะสาย เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้องงามงามหัวงามเพิ่นพี่น้องสายเพิ่นงามเพิ่นนี่ผู้ใดสนใจเอาเขาขอเขาฟาร์ม ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกพี่น้องงามงามงัวตัวนี้พี่น้อง ลูกพ่อดัง พร้อมผสมเลยเด้เนาะ พร้อมผสมเลยเด้พี่น้องงัวตัวนี้พร้อมผสมแล้วผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอดพี่น้อง งามของเพิ่น เบิ่งเต็มโตเบิ่งคักๆงัวงามพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม แม่ลูกของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้ว่าซั่นพี่น้องแม่ลูกเพิ่นผูกไว้ เพิ่นบ่ทันมีเจ้าของเพิ่นเอารถไปจอดอยู่ประมาณนั้นพี่น้องงัวส่วนใหญ่ รถ อ่าเพิ่นก็เอารถเข้ามาแล้วก็เอางัว ผูกไว้แล้วเอารถไปจอดจังซั่นนะประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ เดี๋ยวสิพาเลาะมาทางพี่พี่น้องโอ้ยงัวโครงสร้างใหญ่ทางพี่พี่น้อง งัวโครงสร้างของผู้ใดเนาะทางพี่ทางห้อยใดเนาะนี่ทางพี่มีแต่งามพี่น้องผู้ใดอุ้ยงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องแม่ลูกมีแต่งามเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใด ลูกงามงามนะลูกงามครับพี่น้อง งัวโครงสร้างใหญ่ ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ เพิ่นผูกไว้พี่น้องนะเดี๋ยวเจ้าสิกลับมาถ่ายทำ ขออนุญาตครับผมท้องนี่เนาะครับเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะเลิกมืออื่นมือเฮือนนี่
โอ้กำลังจะออกแล้วเพิ่นว่าเอาไปกินน้องเสียวเมื่อท่านบ่นี่เพิ่น <laughs>
ยังมาวานน่ะเดี๋ยวยันมันออกลูกก้อนอยู่
โอ้ยเนาะเบิ่ง
เขาให้ที่เก้า
เฮาอยากได้เท่าใด
อยากได้ไปไปพันหนึ่ง
อ๋อสองหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันเพิ่นอยากได้
เมียน
พี่น้องเอาไปออกได้สองตัวทันทีได้นี่พี่น้อง
เมียนก็ได้เสื่องยากอีบัด
สิได้สองตัวมืออื่นมือฮื้อนี่ได้นี่พี่น้อง <laughs> เปิดไว้สองหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันใส่พอได้ไว้ โอ้พี่น้อง
เฮ้ยขี้ไล่ซื้อได้พวดอ่ะโถเครื่องอ่ะพริกแดงพวดอ่ะ
โอ้เจ้าพริกแดงพูดว่าซั่น
เออ
สิออกมืออื่นมือฮื้อนี่ว่าซั่นเจ้าพริกแดงมันใส่ไว้พี่น้องป้าโธ่สองหนึ่งเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เป็นตาซื้อ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหกพี่น้อง
แม่ลีจังหันเขาเด้อ
แมรี่จังหารเฮาได้มาตัวเดียวบ่แมรี่
ขายไปแล้วทุกหนึ่ง
โอ้ซุ่มหนึ่งขายไปแล้วเอ้ามันหมานครับผม
นั่นก็ลูกแม่เออครับผมครับครับ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้เขาในห้อยบ่นี่โอ้มาขออนุญาตลูกสาวบ่โอ้ลูกสาวพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นพักผ่อน <laughs> ลูกสาวว่าแต่ออกได้บ่ถึงเดือนดอกเนาะ อ๋อกำลังจะเข้าเดือนเลยพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นงามงามแม่โค้งสร้างสุดยอดเลยพี่น้องปาดแม่สุดยอดเลยท้ายสูงห้าสิบห้าบวกเลยพี่น้องสุดยอดเลยห้าสิบเจ็ดพุ่นน่ะความสูงเพิ่นร้อยห้าสิบเจ็ดพุ่นน่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยตนโตนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องงามงามเลี่ยมโตจัดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องยังนอนอยู่เปิดจังไดโคมนี่ สามสิบเก้าปาดสองตัวสามสิบเก้า อีหละ <laughs> โชว์ความงามในอีหละมันเมื่อยเพิ่น <laughs> เพิ่นนอนให้เพิ่นนอนสามสิบเก้าปาดสองตัวน่ะอุ้ยแม่พี่น้องแม่เพิ่น อุ้ย
เพื่อนบ้านเพิ่นให้แต่แม่มันขายบ่ได้
โอ้เต้าลูกสาวก็งามเด้พี่น้องอ่ะสายพัฒนาลูกพ่อใดหูอยู่บ่ฮือ บ่หูเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์สี่หก
เท่าไหร่ก็
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ห้าหกศูนย์ห้า
ห้าหกศูนย์ห้าพี่น้องเพิ่นมาจาก
ร้อยร้อยเอ็ดน้อง
ร้อยเอ็ดหนองพอกเนาะหนองพอกเข้าพี่น้อง สามสิบเก้าเด้พี่น้องนี่แม่บักใหญ่ลูกสาวงามๆเนี่ยอ้าวผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองขอบคุณหลายๆหมานครับผม ตัวนี้ของในห้อยบ่ครับ เอ้าไว้ขออนุญาตโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งงัวใหญ่งัวงามบาดพี่น้องแม่ ซ้ำนี่เบิ่งลูกสาวเพิ่นผมทายเลยได้เบิ่งหันนี่ <laughs> ทายว่างัวผู้ใดแม่นลูกสาวอยู่บ่โอ้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่ง
ประกัน
โอ้แม่กะท้องประกันท้องเบ้ยแม่เพิ่นหกสิบห้าได้เนาะความสูงพุ่นอ่ะ ก็สิว่าผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเพิ่นสูงอีหลีเด้เพิ่นเนาะเบิ่งแม่เพิ่นแต่ว่าสีออกกาบไรแน่แม่เพิ่นไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นบาดพี่น้องพุ่นอ่ะ อุ้ยลูกสาวพ่อใดฮึ
อเมริกาครับ
โอ้เจ้าอเมริกาพี่น้อง
แม่กับท้องอเมริกา
โอ้ใส่พอเก่าไว้เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องป้าดลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เบิ่งเนื้อหนังมังสาเพิ่นเบิ่งตนโตเพิ่นพี่น้องหน้าหนาหย่นๆเบิ่งน้ำไตงามงามพี่น้องน้ำไตงามกับลูกสาวเพิ่นตัวน้อยแม่ท้องใส่พอเก่าไว้แม่สูงโค้งสร้างสุดยอด เปิดจังได
แปดหมื่นเจ็ดพัน
สิบแปดสิบเจ็ดเนาะแปดหมื่นเจ็ดพันแม่ใหญ่ลูกสาวงามแม่ท้องพร้อมใส่พอเก่าไว้พี่น้องอุ้ย แปดสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะแปดหมื่นเจ็ดพันใน อ่านี่งัวงามเพิ่นพี่น้องสายพัฒนาเพิ่นพูดอ่ะอุ้ยสุดยอดใจลูกสุดยอดเลยแม่นี่พี่น้องใหญ่อีหลีงามอีหลีพี่น้อง สุดยอดสุดยอด อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด หกสามหนึ่ง ห้าสองหกสามมาเบิ่งลูกเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องออนซ่อนลูกสาวเพิ่น แปดสิบเจ็ดเนาะ แปดสิบเจ็ดเนาะ โอ้แปดสิบเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจฝ่ากโทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาลูกไปเป็นนอเป็นแนวเนาะงามคักจ่ายลูกสุดยอดเลยโอ้เพิ่นมีเอกสารครบพุ่นอ่ะมีทั้งใบนี่มีทั้งของลูกอ่ากำลังทองอยู่ของแม่พร้อมอุ้ย จ่ายลูกสุดยอดพี่น้องพุ่นอ่ะ แม่แล้วแม่อีก สุดยอดเลยซื้อสองได้สามแปดสิบเจ็ดเด้อพี่น้องฝ่ากโทรมาง่วงงามเพิ่นขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผมเพิ่นมาจากนาค่ายบันเชือกเนาะบันเชือกเฮายโสธรเฮาพี่น้องอ่ะ ต่อพี่น้องอุ้ยง่วงงามหลายพี่น้องเดี๋ยวไปอีกสายหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปอีกทางหนึ่ง ง่วงงามหลายหลายมือพี่น้อง คึกคักพี่น้องมื้อนี้ ตลาดชมพูบุตรอาทิตย์ก่อนผมบ่ได้มาพี่น้องมื้อนี้มาแก้โตพี่น้องเนาะอาทิตย์ก่อนติดภารกิจบ่ได้มา เพิ่งเพิ่นกำลังโซจิเลกันอยู่งัวงามหลายพี่น้องงัวเข้าหลายกำลังเข้ามาก็มีพี่น้องพุ่นกำลังเข้ามาก็มี อ่ะกำลังไหลเข้ามามาขออนุญาต เพิ่นถ่ายทำทางพี่ โอ้ยงัว
ไปหาง่วง
แม่ลูกบ่ แม่ลูกแม่คือมาใหญ่เถอะเนาะ
แม่ท้องแล้วครับ
เอ้ยแม่โคกท้องแล้ว
แม่ท้องแล้วครับ
อู้ท้อง
ซื้อแสน ซื้อแสนหาแล้วดิ
สิมาขายเท่าไหร่
ขายหกหมื่น
โอ้โหสองตัวนี่
หกหมื่นแม่ลูกแม่น
ป้าสองตัวแล้วก็แม่ท้องพร้อมหกหมื่น
แม่มั่น ครับหกเดือนแล้วครับหกเดือนแล้วครับ
เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องบุ้ยลูกสาวเพิ่นสิทอแม่แล้ว
สาวพันคู่ครับ
ลูกสาวเพิ่นก็ท้องแม่แม่ก็ท้องแล้ว หกเดือนแล้วถ่ายสูงร้อยห้าสิบห้าขึ้นไปเลยพี่น้องใส่เจ้าพริกแดงไว้อันนี้ลูกผู้ใดนี่
เครื่องสีแดงครับ ลูก
พอหลอดคือกันเนาะ
แดงเศรษฐี แดงเศรษฐี
โอ้แดงเศรษฐีพี่น้องอันนั้นพริกแดงแม่ใหญ่เด้พี่น้องแม่ใหญ่ใหญ่หกสิบ
หกสิบห้าครับห้อง
หกสิบห้าห้องไว้เปิดไว้พี่น้องป้าดแม่เพิ่นพี่น้องสุดยอดสุดยอด
แล้วแม่มก็ซื้อแสนเจ็ด
ซื้อสองได้สามแต่แม่ซื้อแสนกว่าล่ะแต่ว่าแม่ใหญ่อีหลีเนาะแม่ใหญ่อีหลีพี่น้องแม่งามพร้อมใส่พอดังไว้พร้อม
เอาไหม
หกสิบห้าเปิดไว้
เสียนมา ตีมันเจ็ด
เออ
ครับ อยาก
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เดี๋ยวจะมาเบอร์โทรไปนะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
สามสองห้าศูนย์
สามสองห้าศูนย์พี่น้องแม่ลูกลูกแม่แม่ท้องพร้อมใส่เจ้าพริกแดงไว้แม่บักใหญ่พี่น้องหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจฝ่าโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะเพิ่นมาจากไสก็ลูก
มาตะบันแคนใหญ่จ้ะ
เออร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
แม่นค่ะบ้านบ้านแคนใหญ่ตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
โอเค โอเคครับผมขอบคุณหลายๆเด้อลูกมันมานครับผมครับผมมาเบิ่งงัวงามทางพี่เพิ่นกำลังโซอยู่กำลังสิมาขออนุญาตเพิ่นแต่ว่าเพิ่นกำลังโซขี้เหร่กันอยู่แล้วพี่น้องพุ่นน่ะ อู้ยถ่ายสูงอยู่ ร้อยหกสิบห้าบวกได้แม่นี่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเด้อให้เพิ่น อ่าโซขี้เหร่กันอยู่แม่ใหญ่อีหลีเด้พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะแม่บ่ใหญ่ <laughs> เพิ่นสนใจงัวอีกตัวหนึ่งงัวบ้านๆเฮาพี่น้องมาเบิ่งงัวบ้านๆเฮา <laughs> อืม เดี๋ยวสิไปขออนุญาตเพิ่นพี่น้องยาวงาม เพิ่นกำลังสนใจงัวน้อยงัวน้อยเพิ่นพี่น้อง นี่งัวน้อยเพิ่นสิเอาไปไสน้องัวน้อยเพิ่นเฮา อ่ะนี่งัวน้อยพี่น้องงัวไทยขี้แกนเฮาเขาเอิ้นว่างัวไทยจี้เฮาเนาะพี่น้องเนาะตัวน้อยๆไทยจี้เดี๋ยวสินำทายเพิ่นเพิ่นสิเปิดเท่าใดอ่ะ งัวไทยจี้โอ้เพิ่นไปทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะอ้าวบ่ทันเพิ่นบ่ทันเพิ่นให้เพิ่นไปซะก่อนเพิ่นสิไปทางพุ่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวสินำทายให้เนาะไทยจี้พี่น้องงัวไทยจี้ กำลังสิขออนุญาตเพิ่นเพิ่นก็บ่ทันว่างเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ งัวงามหลายพี่น้องทางนี้งัวงามงัวสายเลี้ยง นี่ตัวนี้ของผู้ใดเนาะยาวๆนี่ อ่ะเดี๋ยวมาขออนุญาตเพิ่น <laughs> ขออนุญาตถ่ายทำครับผมขออนุญาตแม่แยกลูกเนาะครับเนาะ
งัวเนื้อครับ
โอ้งัวเนื้อเพิ่นตีตีไว้เท่าไหร่ครับเปิดไว้
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันต้นแม่สาวแม่นอยู่บ่
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะสามหมื่นห้าพันเพิ่นตีเป็นสายเนื้อแยกลูกมาสามหมื่นห้าพัน แต่ก่อนเป็นสายพัฒนาเนาะเพิ่นให้ลูกอันนี้ล่ะซะบ่ หรือจังได สี่ลูกแล้วโอ้เพิ่นได้สี่ลูกแล้วโอ้พี่น้องเสียดายเนาะได้สี่ตัวแล้วเพิ่นเลยมาเปิดเป็นสายอ่าเนื้อพี่น้องสามสามหยังก็ล่ะ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเนาะเพิ่นเปิดไว้โค้งงัวโค้งสร้างพี่น้องอ่าผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดเอาไปเป็นงัวเนื้อเพราะว่าโค้งสร้างเพิ่นใหญ่เด้พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งทั้งข้างมันอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผมถ้ามีผู้สนใจศูนย์หกห้า
สองเก้าห้า
เท่าไหร่ก่อน
สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
เก้าศูนย์สี่หก
เก้าศูนย์สี่หกเบิ่งโค้งงัวโค้งสร้างพี่น้องเอาไปต่อยอดเอาไปเป็นงัวเนื้อพี่น้องพูดอ่ะใหญ่ยาวงามสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องใหญ่เด้พี่น้องงามของเพิ่นอยู่ อ่ะผู้ใดสนใจอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอันแม่สาวตัวนี้สนใจอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีเจ้าของเพิ่นปลูกไว้อ่ะ มาเบิ่งแม่สาวหน่อยพี่น้องทางนี้เพิ่นสิสะดวกบ่น้อแม่สาวหน่อยงามๆแม่สาวหน่อย ขออนุญาตสะดวกบ่น้อครับผม โอ้เพิ่นบ่ทันสะดวกอ่ะบ่เป็นหยังมาหาหอยออบพี่น้องมาหาหอยออบ เสียไปใส่ลูกขออนุญาตถ่ายทำเปิดจังไดนี่
ห้องสามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน ลูกพ่อใดฮึ
ลูกออฟฟอร์ด
ลูกเจ้าออกฟอร์ดเนาะอุ้ยลูกพ่อดังออกฟอร์ด สามหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสามสิบห้าแม่สาวงามๆพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้อง ต้นโตยาวอาลาดเลยพี่น้องน้ำไตงามๆแข้งขาดีดีพี่น้องเบิ่ง แข้งขาดีครับพี่น้องพูดอ่ะเจ้าออกฟอร์ดได้พี่น้องซ้ายออกฟอร์ดงามต้นโตดีสามสิบห้าท้ายสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกพี่น้องน้ำไตงามๆพี่น้องเบิ่งแข้งขาดีมีกำไรทั้งสี่ขาพี่น้องเบิ่งเอาหน้าตาต้นโตสามสิบห้าเนาะลูกเนาะ
ครับผม
สามสิบห้าเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เพิ่นมาจากไสกันเลย
เครื่องในครับ
เครื่องในผู้เนาะอู้มาจากเครื่องในงัวงามเครื่องในพี่น้องขอบคุณหลายๆลูกมันมันสามสิบห้าต่อรองเอาพี่น้องงัวใหญ่งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ มาทางหอยมีมาปิดคลิปทางนี้พี่น้องเนาะ สวัสดีครับ หอยออฟได้แม่สาวมาคือเก่าโอ้มือนี้โค้งสร้างดีเนาะโค้งสร้างดีใส่ก่อน โอ้ฟันน้ำนมบ่ทันโหลดอยู่พี่น้องโค้งสร้างสุดยอดเลยเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องเบิ่งแข้งขายาวสูงร้อยสี่สิบห้าได้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหน้าตาตนโตห้อยออฟเปิดจังได ห่วยเป็นห้อยออฟงัวถือแล้วตัวนี้ <laughs> สองหมื่นห้าโอ้ยสองหมื่นห้านี่พี่น้องนี่ อ่าเบิ่งเบิ่งงัวเบิ่งเหลี่ยมโตพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตเบิ่งตนโตเบิ่งหน้าตาเบิ่งแข้งขางัวห้อยออฟมื้อนี้ราคาถูกพี่น้อง สองหมื่นห้าพัน ราคาเกษตรกรเอามาแบ่งปันพี่น้อง สายพัฒนาอยู่เด้อพี่น้องเขาบ่ได้แต่งแต่ว่างามแล้วพี่น้อง สองหมื่นห้าพัน เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยออฟ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์หก สามสองศูนย์ศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหอยออฟมันมานครับผม โอ้ยตัวนี้เพิ่นเอากำลังไปสมางามแต่ลูกสาวงามงามพี่น้องพูดอ่ะ เดี๋ยวสินำทายเพิ่นอยู่ได้พี่น้องนี่พูดอ่ะเพิ่นกำลังจูงไปลูกสาวงามงาม ลูกสาวมาคือตันแท้ ลูกสาวตันมาหอยมี <laughs> มาขออนุญาตไทยทำหอยมีแม่ลูกเด้เนาะลูกเนาะนี่เนาะ แม่ลูกกันแม่บ้านๆพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นลูกสาวบ่ลูก ลูกสาวพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นตันดีครับลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่นแม่บ้านๆ
อาจารย์สวัสดีครับ
เป็นจังได ถูกอยู่ถูกเลขอยู่บ่
อันไหนครับ
ถูกหวยอยู่บ่
บัวครับ
<laughs> บ่บ่โอ้สีกาบอะไร
กดเสียงไปก่อนเนี่ยอาจารย์
ใส่ก่อน
กดเสียงไปก่อน
<laughs> ก่อนละบาท
เอ๊
<laughs> สูมือตัวนี้บ่มี
ว่าเรื่องกดเสียงขึ้นมือนั่น
โอ้ขอบคุณหอยมีเด้
ไอเสียงภาษาไทยคือเก่าบ่แนวนี้
ธรรมดาต้องท่วงกันแนวนี้เด้อบาทนี้เด้อท่วงกันสิได้เบิ่งเผลออยู่ได้มึงหันลังเถื่อกับเผลอ <laughs> โอ้ยถ่ายไปจนบักหลายนึง
เออ
ควายสองขีบงัวหนึ่งขีบบ่มีเสียง เปิดจังไหนโคมนี่
พวกนี้เปิดไป เศร้าเก่าที่นี่อาจารย์
อ๋อสองหมื่นเก้าพันพี่น้องโคมเด้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงามเด้พี่น้องโอ้ยลูกสาวงามงามพี่น้องจ่ายลูกเบิ่งที่ล่ะ
สองหมื่นเก้าพัน
แคนขนาดตันขนาดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องแม่ลูกลูกแม่สองหมื่นเก้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่สองหมื่นเก้าพันเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นถ่ายสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบแต่ว่าลูกสาวงามแล้วพี่น้องลูกสาวแดงเลยเด้พี่น้องลูกสาวมาแดงแล้ว แม่สาวนี่แม่นอยู่บ่ เท่าใดนี่
ตัวนั้นหมื่นเก้าครับอาจารย์
สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ตัวนี้สีออกกาบไรแน่พี่น้องสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่หนึ่งหมื่นกับเก้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวสองเก้าแม่ลูกลูกงามพี่น้อง แม่จูงอยู่เท่าใด
ตัวนี้หมื่นเก้ากันอาจารย์
เอ้าราคาเดียวกัน โอ้ราคาเดียวกันนะพี่น้อง โอ้มีตัวหน่อยอีกหมื่นหกตัวนั้นพี่น้องไปเบิ่งตัวนั้นหมื่นหก นะหนึ่งหมื่นหกพันพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้น้อยลงมาเนี่ยสีเห็นจัดจ้านยาวเนาะตัวนี้ยาวสีจัดจ้านดี ต้นโตเลี่ยมโตดีพี่น้องสิบหกสิบเก้าสองตัว อ๋อ เป็นห้อยมีงัวถือแล้วเด้นี่ <laughs> ห้อยมีงัวถูกถูกเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเป็นตาสื่อของเพิ่นเด้พี่น้องเป็นตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเบิดทุกตัวเลย
พูดเรื่องมันแน่อาจารย์มันสี่หมื่น
โอ้บักโอ้พุ่นบ่เท่าใดก่อน
สี่หมื่นเจ็ดพันเพียงแม่ผสมแล้วเรียบร้อย
โอ้โคมนั่น อืมแม่ก็ผสมแล้วมาเบิ่งโคมใหญ่สี่หมื่นเจ็ดพันโคมนี่พี่น้องป๊าดเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องโคมนี่สี่หมื่นเจ็ดพันนี่พี่น้องพูดอ่ะอุ้ยลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เอ้ยลูกสาวงัวห้อยมีมื้อนี้พี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันนั่นแม่เพิ่นแม่เพิ่นท้องแล้วเด้พี่น้องพูดอ่ะแม่ก็ท้องแล้วพี่น้อง สองตัวสามหัวใจโอ้แม่โค้งสร้างดีพี่น้องร้อยห้าสิบห้าบวกแม่เพิ่นพี่น้องพูดอ่ะแม่โค้งสร้างดีลูกสาวงามพี่น้องสี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันเอ้ยลูกสาวไปเลยพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมา ต่อรองกับหอยมี่เพิ่นใจดีพี่น้องต่อรองได้หลายเบอร์โทรหอยมี่กับศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่หอยมี่อาจสามารถ อ่ะผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเนาะหอยมี่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อหอยมี่มันมานครับผมทบทวนเบอร์โทรมันอีกเทื่อหนึ่งศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่มีตะโคมงามๆมีตะโตมงาม ถูกๆน้ำเนาะของหอยมี่ต่อรองได้ทุกโตทุกโคมพี่น้องอ่ะ มันมานครับผม สนใจตัวนี้เพิ่นสะดวกบ่เนาะนี่เนาะ เปิดจังไหนครับ
ค่ะหมื่นหกค่ะ
เท่าไหร่ก่อน
หมื่นหกค่ะแม่ลูก
ห้วย สองตัวนี่โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งงัวไทยจีบ้านเฮา แม่ลูกลูกผู้แม่ท้องแล้ว ท้องแล้วเด้พี่น้องนี่นี่ลูกเพิ่นนั่นแม่เพิ่นสมาคือคือกันแท้ลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่โอ้ยงัวแนวนี่เอาไปต่อยอดพี่น้องเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายปล่อยในทง ออกลูกแล้วจึงหูว่ามีท้องเพิ่นว่า <laughs> สิบหกเนาะ สองตัวสามหัวใจหนึ่งหมื่นหกพันพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เป็นตาต่อรองเพิ่นงัวเพิ่นมาจากไสครับ
แต่บ้านเฮาเนี่ยล่ะค่ะ
โอ้ร้อยเท่านี่เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ค่ะศูนย์แปดสองค่ะ
ศูนย์แปดสอง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สองหกห้า
ศูนย์สองหกห้าพี่น้องผู้ใดสนใจงัวไทยจีงัวบ้านเฮางัวบ้านบ้านเอาไปเลี้ยงเอาไปแพร่พื้นพี่น้องสิบหกเพิ่นเปิดไว้สองตัวได้พี่น้อง แม่ลูกลูกผู้แต่ว่าแม่เพิ่นท้องแล้ว อ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม งัวไทยจีเฮาพี่น้องมีทุกสายงัวมื้อนี้บ้านสว่าง งัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะ มื้อนี้ ขอบคุณห้อยมี่เพิ่นท่วงไม่ <laughs> เพิ่นท่วงไม่ <laughs> เสียงสิบ่หายแน่นอนรับรับประกันเสียงหายมื้อนี้อ่ะเสียงบ่หายอ่ะอย่างมาทางงัวงามมื้อนี้เอาไซส์งัวงามเนาะพี่น้องเนาะเอางัวงามไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ งัวเลี้ยงงัวงาม เดี๋ยวเพิ่นผูกไว้มาขอต้องขออนุญาตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
สามเก้าไอ้
นี่งัวเพิ่น
สี่หมื่นก็ได้ เอาสามเก้าไอ้สี่หมื่นก็ได้
<laughs> งัวใหญ่ขออนุญาตถ่ายทำนำเด้อครับ เปิดไว้สามเก้าเนาะ ของแท้ยาวแม่สาวเนาะแม่สาวพี่น้องบุ้ยสายดังนี่พี่น้องต้นโตเลี่ยมโตดีดีพี่น้องเบิ่งตะหนอกตั้งตรงขาหนาเลี่ยมโตร้อยห้าสิบห้าบวกเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องแข้งขาหน้าตาลูกพ่อดังแน่นอนพี่น้องสามสิบเก้า อุ้ยพี่น้องโตบักใหญ่สามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ราคางัวมื้อนี้พี่น้อง
ลูกเอเก้ครับ
ตัวน้อยเท่าไหร่
ตัวน้อยสิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยโอ้ งัวถืออยู่นี่ตัวพี่น้อง <laughs>
คือนี่นี่ครับพูดแม่นี่กับเก้าคนนี่
เฮ้ยตัวนั้นก็แม่นเท่าไหร่นั่น
เอ็นเอิ้นเก้าเจ็ดเกิน
สองหมื่นเจ็ดพันเนาะ
ครับผม
แม่แม่สาวคือกัน
ว่าตัวนี้ได้ลูกสองตัวแล้ว
โอ้ลูกสองตัวแล้วสองหมื่นเจ็ดพันงัวถืออยู่นี่พี่น้อง แดงคักเนาะโบทเต็มพิกัดตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันสิบ
เจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยสามสิบเก้าแม่ใหญ่แม่ดัง
สามสิบเก้า ต่อได้ที่นี่
ดาวเด่นในสนามเหมือนในเบิ้งเนื้อหนังมั่งสาตนโต
ราคาต่อรองกันได้ที่นี่
ราคาต่อรองได้ทุกตัวเพิ่นว่าอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
ศูนย์สามหกแปด
ศูนย์สามหกแปดพี่น้องทบทวนใหม่สองหมื่น
เจ็ดพัน
เจ็ดพันหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามหมื่นเก้าพัน
พันห้า เก้าพัน
แม่สาวสนใจน่าสนใจสายดังของ
เป็นสายเอเ
สาว เอช เค ห้าสองศูนย์นี่บ่โอ้ เอช เค ห้าสองศูนย์พี่น้องพอในตำนานพอดังในตำนานเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อรองเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์ม สุดยอดสุดยอดของเพิ่นพี่น้องอ่ะ ไปเบิ่งงัวงามทางพี่พี่น้องเนาะไปเบิ่งงัวงามทางพี่มื้อนี้มีแต่งัวงามเด้พี่น้องมื้อนี้งัวสายเลี้ยงสายพัฒนาเพิ่นมาเบิ่งตัวแดงจึงคือป้าสมาแดงดีแท้พี่น้อง งัวจึงใดมาคือแดงดีแท้พี่น้องพูดนะ ขออนุญาตทายถ้ำครับผม
ครับ
เปิดจังไหนครับตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นพันครับ
สามหมื่นกับหนึ่งพันลูกพ่อไหนคือขึ้นมาแดงดี
ลูกไป เทพ
เค เอฟ สามหนึ่งนี่บ่ เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องอ่ะรถเพิ่นถอยรถเพิ่นถอย สามหมื่นหนึ่งพันได้แม่บักใหญ่พี่น้องโอ้ยสุดยอดงัวลูกคอกเพิ่นเพิ่นว่าแดงจริงๆบ่มีบอลแปลกบอลแมงพี่น้องแดงแมงขี้นูนเนาะ
ก็แป้วครับ ประกันเลยว่าตัวนี้
สุดยอดสุดยอดสามสิบเอ็ดเนาะ
ครับ
โอ้แม่สาวงามๆพี่น้องถ่ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบได้
เบิ่งเล็บมันเนี่ย
เนาะเล็บงามเล็บนางฟ้าเขาเอิ้น
มันง้อง้ออดง้อได้ออกทรง
โอ้พี่น้อง
ครับ โอ้คือได้ถือใบแถว่าเหมือนกันนะ
สามหมื่นเอ็ด อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ไปสองจังไงวะไรวะ
ไปสอง ใส่ล้อมือผม
โอ้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นง่วงงามเพิ่นสามสิบเอ็ดเอา
นี่ครับนี่ครับ
ศูนย์หกสี่ห้าสองหนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง
ตาหน่อยโนนให้
กับเพิ่นได้สามสิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้ง่วงงามเพิ่นพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ไม่ใช่ให้กำไรว่าบ่ขายนี่
มาอีกทางหนึ่งพี่น้องเนาะไปเบิ่งง่วงงามอีกทางหนึ่งพาพี่พาน้องมาเลาะชมง่วงงามพี่น้องมื้อนี้ปานสว่างง่วงงามพาพี่พาน้องมาเปิดราคาง่วง อ่าสายเลี่ยงสายพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ในคลิปแรกก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชม อ่าการซื้อการขายกันที่ตลาดนัด โคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพู่บุตรคลิปแรกก็ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้อง อีกครั้งหนึงเนาะพี่น้องเนาะสนับสนุน ขอบคุณที่ผ่านมาในการสนับสนุนให้ความเมตตาบ้านสมหวังงัวงามเฮาอ่าด้วยดีตลอดมาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้พาพี่พาน้องมาแต่เช้าถ่ายทำไปเป็นงัวงามสายงัวงามเนาะพี่น้องรอชมคลิปต่อไปอีกอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ